วันนี้อยู่กับเจ้าคันนี้เลย mu-x สามจุดศูนย์ Ultimate สี่คูณสี่ นะคะ รุ่น Phantom คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าสีขาวมุกก็จะเพิ่ม หมื่นสองพัน นะ เดี๋ยวพาไปดูว่าแต่งชุดแต่งอะไรบ้าง ตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้อยู่ในช่อง EJ อิงจ๋าอีซูซุพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้อิงขออนุญาตแนะนำเดี่ยวนะ ให้จ๋าเป็นตากล้องเนาะ ก็คันนี้นะคะจะเป็น mu-x สามจุดศูนย์ นะคะ Ultimate สี่คูณสี่ เลย ในรุ่นท็อปสุดของเรานั่นเองนะคะ กับเจ้าชุดแต่ง Carto นะคะ คันนี้ก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็คือใส่ชุดแต่ง นี่เลย เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีตัวหนังสือติดตรงฝากระโปรงด้านหน้านะคะ Emporo แบบนี้นะคะ พร้อมกับกระจังหน้านะคะ ที่ครอบกระจังหน้าเนาะจะอันนี้จะเป็นสีดำตัดแดงนะคะ แล้วก็นี่เลยส่วนสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีขาวดำตรงนี้จะเป็นสีแดงเนาะแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตอย่างที่เคยทำไปหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะ ก็คือจะมีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คืออ่าเมื่อลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไฟฉุกเฉินเนาะไฟมันก็จะติดตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือมาพร้อมในชุดแต่งชุดนี้เลยนะคะ แล้วก็อ่าคันนี้นะคะก็จะมีนี่เลยคิ้วล้อ แต่คิ้วล้ออันนี้ไม่ได้ติดลงมาสุดนะคะ เขาจะติดแค่นี้เนาะอันนี้คือมาพร้อมกับชุดแต่งเลย เป็นสีดำเงานะคะ ส่วนแม็กนะคะ Ultimate Phantom ก็จะเป็นแม็กสีดำขอบ ยี่สิบ นะคะ ถัดมานะคะตรงกระจกตรงนี้นะคะที่เห็นเพิ่มเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะว่าติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแล้วมันจะแสดงผลยังไงนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นกาบประตูก็จะมีมาให้กับชุดแต่งด้วยนะคะ สีแดงตัดดำ คันนี้ก็จะแต่งแนวแพนด้าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าแรปหลังคาดำด้วยก็จะเป็นใครที่ชอบสายแพนด้าก็จะชอบแต่งสไตล์ประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะจริงๆมันก็ดูคล้ายๆกับ New Active ที่เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ แต่อันนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ก็จะอ่าเป็น Emporo แบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับท่อเหลี่ยมเหมือนเดิม คาดเอวลูกค้าก็เลือกคาดเอวมีไฟนะคะ เป็นเส้นแบบนี้อีกแล้ว ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมมากเลย แล้วก็ของเรานะคะ ถ้าเป็นอ่าในรุ่น สี่คูณสี่ นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ติดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ สี่ ดับเบิลยู ดี เดี๋ยวอิงจะพาไปดูภายในของ Phantom นิดนึงเนาะเพราะว่าตั้งแต่ทำคลิปมาเรายังไม่เคยให้ดูรุ่น Phantom เลยว่ารุ่น Phantom ต่างกับอ่า Ultimate ยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่ะก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเป็น Phantom นะคะ ก็คือภายในจะเป็นสีดำนะคะ ตั้งแต่เบาะนะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะ แต่ถ้าเป็น Ultimate อ่ารุ่นธรรมดานะคะ เบาะเขาจะเป็นสีน้ำตาลเนาะแล้วก็แผงประตูก็จะเป็นสีดำด้วยนะคะอ่าสำหรับใครที่ไม่ชอบสีน้ำตาลก็สามารถเลือกเป็น Phantom ได้นะคะ แล้วก็นี่เลยที่บอกว่าเปลี่ยนจอเป็น สามร้อยหกสิบ องศาก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นจอแสดงผลที่เราไปติดกล้องเพิ่มเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ นะ ซึ่งติดมาแล้วลูกค้าสามารถดูได้รอบคันเลยนะคะ อ่า อันนี้จะแสดงผลให้ดูรอบรถหมดเลยเนาะ แล้วก็อ่าตรงนี้ที่บอกว่าเป็นอ่าสี่คูณสี่ใช่ไหม ก็จะมีโหมดการขับขี่ให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นโหมด Rough Terrain อ่า อันนี้ก็คือจะอยู่ในโหมดสี่คูณสี่ของเรานั่นเอง ซึ่งสามารถเลือกขับขี่ได้ทั้ง สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล นะคะ เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆจะมาทำคลิปให้ดูการใช้งานของ สี่คูณสี่ กันนะคะ โอเค ก็คลิปนี้นะคะ ก็พามาให้ดูแนวทางการแต่งนะสำหรับ Mu Phantom เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามช่อง อี เจ ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย